สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Playground นะคะ เดี๋ยวพามาเที่ยวแบบทริปไฟไหม้นะทุกคน
มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน
ตอนนี้เพิ่งถึงมิวนิกนะคะ ยมมากจริงๆต้องถึงตั้งแต่วันจันทร์แล้วแต่ว่า มีมหากาพย์เกิดขึ้นก็เลย เพิ่งถึง เช้าวันที่ยี่สิบสี่นะคะ อุ้ยรถเรามาแล้วค่ะทุกคน ฉันโชคดีที่อยู่ในดินแดนเยอรมันนะคะ รัฐบาลเขา มีมาตรการ ลดราคาค่าครองชีพของประชาชนนะคะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายน กรกฎาคมจนถึงสิงหานะคะ การคมนาคมภายในประเทศในทุกรูปแบบ ทำไมถึงไม่ได้อยู่ในดินแดนที่แห่งนี้บ้างเอ่ย ไปขึ้นรถก่อน สวัสดีทุกคน มีไม้นะแต่ขี้เกียจใช้ มาเปิด WatchWhy Playground ดีๆเนาะ เมื่อกี้ในสนามบินคือสภาพยมมากไม่ไหว อุ้ย ถึงมิวนิกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาหากับข้าวกับปลากินรอเพื่อน เพื่อนทำงาน เลยต้องมาเดินเล่นในเมืองคนเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาทัวร์แบบไฟไหม้มาก เมืองนี้ก็ไม่เคยเข้าเมืองมาเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝาก อากาศดีมากเลยค่ะ ข้ามถนนก่อน ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วอะ น่าจะเป็นจัตุรัสมาเรียนปลาสหรือเปล่า มาหาข้าวกิน อุ้ยหนุ่มหล่อจังเลย ทุกคนมุมกล้องมันก็จะเหี้ยหน่อยเนาะ เพราะว่าฉันไม่กล้าถ่ายไม้เซลฟี่ อ้า อ่ะข้าวปลายังไม่ได้กินนะคะ ว้ายปลาด้า ขอเข้าไปชมหน่อยจะจะมีแว่นน้องจันแจนหรือเปล่า ไหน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 ข้ามถนนอีกหนึ่ง
A few moments later.
ตายแล้วค่ะ ได้มาแล้วค่ะ อันสุดท้ายนะคะ โดนไปแล้วหนึ่ง เพิ่งมาเหยียบได้ไม่ถึงกี่ชั่วโมง แม่มาแล้วลูก ไปค่ะ หาอะไรกินได้แล้วค่ะ หมดตัว เอาจริงมันเบามากเลยนะทุกคน แว่นอะ เขาว่าขายดีมาก อันนี้คืออันสุดท้ายในร้านนะคะ อดใจไม่ไหว ข้าวเข้าก็ยังไม่ได้กินอ่ะ ไปต่อค่ะ ไม่รู้ตรงไหน ร้านอาหารก็ยังไม่ได้กินนะคะ เดินไปเรื่อยๆ บรรยากาศดีๆ ผู้คนมากมายนะจ๊ะ อุ้ย เจอตลาด หาอะไรกินที่ตลาดดีกว่า โอ้ย หิวข้าว หิวข้าวมาก ตัวเบาเลย แว่น แว่นกินไม่ได้ แต่ของมันต้องมีนะ น้องนะ อ่ะ ไปทางไหนดี อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ จริงนัดเพื่อนไว้ตอนเย็นแหละ แต่ว่าเพื่อนทำงานเราก็เลยมาเดิน วอกแวก ตลาดนัด ของขายเต็มเลยทุกคน คนก็เยอะ อากาศก็ดี ประเทศที่เจริญแล้วมันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ เขาก็มองฉันพูดอะไรคนเดียว ทุกคน ขี้เกียจเดินแล้วอะ เราแทนไปกินอยู่ที่ตลาด เนี่ย มานั่งกินอยู่ใต้ต้นไม้อุ้ย พี่บ่าวขอโทษค่ะ เนี่ย เห็นแล้ววะ แอมแซลมอน แต่ว่า ไม่ไหว ขนมปังเยอะมาก เนี่ย เห็นมั้ยไม่รู้ นั่งพักสักแป๊บ ไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพาเดินต่อ โอ้ย อืม เยอรมันนี่ขึ้นชื่อเรื่องความเค็มของอาหารมากเลย ไม่เค็มทุกอย่างเลย ปลาแซลมอนกับขนมปัง ไม่มีอะไรล้างปากบ้างไหมเนี่ย ไปหาอะไรกินกันดีกว่าทุกคน โอ้เค็ม ไป เดี๋ยวพาไปเดินเล่นต่อ กินอิ่มแล้วทุกคน เดี๋ยวเดินไปดู เซนซิงโทกันดีกว่า จะเป็นประตูเมืองมิวนิก นะคะ ไปเรื่อยไปเปื่อยมากทุกคน นี่น่าจะภายในสวน Resident München นะคะ ดิฉันไม่รู้ประวัติอะไรใดๆต่างๆ เห็น ว่าน่าจะเป็น park ที่สวยก็เลยเดินเข้ามา ว้ายจักรยานสอยแม่ เออ น่ารักจังเลยอ่ะ ดูเขามานั่งปิกนงปิกนิกกัน นี่ในพระราชวังนะคะทุกคน มันปังไม่ไหวนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เดินรอบเมืองมาเลยทุกคน สบายๆแบบไม่มีแผนนะคะ ไป เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศดีกว่า มาเรียนพลัสของจริงแล้วจ้า เออ ก็ดู happening อยู่ นี่อะไรก็ไม่รู้ คนเยอะมาก กระเป๋าอยู่ข้างตัวเสมอนะคะทุกคน เราไม่ต้องการคอนเทนต์ โจรนะคะ Freedom for Europe ไม่รู้ประวัติอะไรทั้งนั้นนะคะ อ้าวดูจ้าสถาปัตยกรรม สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เช้ามากนะคะ เดี๋ยวจะไปอิตาลีกันนะคะ ไปโรมจ้ะ เมื่อคืนไปเจอเพื่อนมา คือดึกมาก ก็เพิ่งนอนได้ไม่กี่ชั่วโมง ก็รีบเช็คเอาท์แล้วก็ฝากกระเป๋า แล้วเดี๋ยว ต้องรีบไปสนามบิน วันนี้มาเที่ยวด้วยกันอีกหนึ่งวันนะคะ ก็น่าจะมีอะไรสวยๆให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ที่อิตาลี แต่ว่าเรื่องประวัติศาสตร์ก็ต้องพักหนึ่งเนาะ เรามา enjoy สถาปัตยกรรมกันดีกว่านะคะ เออ นี่ค่ะบ้านเมืองตอน ตีห้ากว่าๆเฮ้ยคือมีกระเป๋าใบใหญ่ใบหนึ่งเว้ย แต่ว่า คิดว่าไม่เอาไปดีกว่า ก็เลยยุบยุบยุบเอาแค่เป็น carry on ไปแล้วก็ฝากกระเป๋าที่โรงแรมนะคะ หน้าเนอร์ก็ไม่ได้แต่งเนาะเพื่อนรัก โอเคได้เดี๋ยวไปขึ้นรถไฟกันนะคะ ไปสนามบินจ้า ถึงโรมแล้วจ้าทุกคน กำลังเดินออกไป หาพี่คนขับรถนะคะ เรื่องของเรื่องคือเมื่อวานเขามาแล้วแต่ว่าเขาจำวันผิด เดี๋ยวเดินออกไปก่อน มันเยอะมาก อากาศก็ดี เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวนะคะ ให้ได้มากที่สุดที่จะทำได้นะคะดิฉัน ไม่รู้เรื่องประวัติศาสตร์อะไรทั้งสิ้นนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดู เอาสวยๆแล้วกันนะทุกคน ถึงโรงแรมแล้วจ้าทุกคน ประมาณ สามสิบห้า นาที สี่สิบ นาที น้องกุญแจหนักมาก ชั้นห้านะคะ ห้าห้าศูนย์ ร้อนมาก ไปดูห้องดีกว่า อยู่ไหนนะห้าห้าสองห้าสี่แปด ห้าห้าศูนย์ นี่ พอดีเลย ถึง เปิดไฟ อ่า มาคนเดียวมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ เออเออ นี่จ้า เออ น่ารัก วิว ฟ้าสดใสมาก ขอเติมพลังก่อนนะคะ หิวมากเลยจ้าตั้งแต่เช้า ส่วนใหญ่ร้านอาหารเปิดตอนบ่ายเนาะพวกร้านอิตาเลียนอะไรที่แบบ น่ากินน่ากินแต่ขอไปหา chicken hut ง่ายๆกินก่อน นะจ๊ะ กินข้าวเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน <coughs> ค่ะ เดินไปคอลอสเซียมดีกว่า ร้อนมากแม่ เออมีตลาดน้องตลาดนัด ระวังหลังให้ด้วยนะคะ ข้ามถนนก่อน เขาบอกว่าเดินอยู่ประมาณสิบกว่านาทีก็เลยเออเดินดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวจะพาเดินอาจารย์ ดูวิวไป โอ้ย ชะนีร้อนมากค่ะทุกคน นี่มาตามแมปนะเดินมา เขาบอกว่า มันจะถึงคอลอสเซียมประมาณสิบแปดนาที โอ้เหมือนจะเห็นแล้ว เห็นเขาว่ามีคาเฟ่ที่แบบนั่งนั่งมอง คอลอสเซียมได้ด้วยนะ เพราะว่านี่ก็ไม่ได้แบบ อยากจะเข้าไปเพราะว่า ก่อนขึ้นเครื่องมาที่ที่โรมก็เจอพี่คนไทยเนาะเขาก็แนะนำว่าแบบเออถ้าสั้นๆก็ ควรจะเก็บคอลอสเซียม แล้วก็น้ำพุเทรวีอันติออนอะไรแถวๆนั้นเนาะแต่วาติกันนี่ก็คือ ห้ามพลาดนะเขาอยากให้ไปมากก็ จะจะไปนะ I will follow him ไม่รู้จะไม่รู้ไปยังไงแต่ว่า เดี๋ยวจะ พาตัวเองไปให้ถึงก่อนนะคะ Make the most out of the holiday ถึงแม้จะเป็นแค่วันเดียว ขอโทษทีดิฉันไม่สามารถใช้ไม้เซลฟี่ได้จริงๆนะคะ อยู่ในกระเป๋าแต่ว่าเวลามันเอาเข้าออกมันยากนิดนึง เดี๋ยวพาไปดูค่ะทุกคนคอลอสเซียมอยู่ข้างหน้าค่ะ นี่ เออ มันปังนะคะ เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก หรือเปล่าวะ ข้อมูลผิดขอโทษด้วยค่ะ ไม่รู้ประวัติอะไรทั้งนั้นนะทุกคน นี่ โอ้ยอยากถ่ายสวยๆแบบใน ไอ จี บ้างอะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวจะไปน้ำพุเทรวีกันนะคะ เมื่อกี้ที่โคลอสเซียมมี คนใจดีถ่ายรูปให้เรา อยากถ่ายเจลาโต้แบบ อินสตาแกรม บ้างอะ ย้อยหมดเลยอะ แต่อร่อยดีนะ มาอิตาลีก็ต้องกินเจลาโต้นะคะ อ่า อินสตาแกรม capture หน่อยจ้า ตรง ไปเดินต่อค่ะ ถึงน้ำพุแล้วค่ะทุกคน น้ำพุพระมหาเทวีเจ้า เดี๋ยวให้ดู ไปน้ำ ไปน้ำพุมาแล้ว ตอนนี้กำลังเดินไปที่พันพันทีออน เห็นไหมใกล้ๆกันนะอยู่ใน Google Map นี่ก็ตามไปดูของอิฟาโรสมาว่าควรจะเดินไปไหนดี ดีน่าซีดมากใส่แว่นตาดีกว่า โอ้ยนักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะทุกคน ตอกซอกซอยเล็กๆเต็มไปหมดเลย ใกล้ถึงแล้วอุ้ยรถ เดี๋ยวพอไปดูวันนี้เสร็จก็จะพยายามพาตัวเองไปวาติกันให้ถึงนะคะ ขอโทษค่ะ อุ้ย อยู่ข้างหน้าแล้ว โอ้ยมาคนเดียวแบบ ทำมากอยากมีเพื่อนมาด้วย ถึงแล้วค่ะ เนกราซี นี่ค่ะ เป็นการเหวี่ยงกล้องที่แบบสุดๆไปเลย ฉันถึงแล้วจ้าทุกคน A tourist attraction หนึ่งจ้า ความสามารถพิเศษ สวัสดีจ้า โอ้ยทุกคนร้อนมากร้อนแบบ ร้อนแบบขอร้องอ่ะสงกรานต์อ่ะ ต้องมานั่งพัก แป๊บหนึ่ง สถานีต่อไปก็คือวาติกันนะคะ คือคิดอยู่ว่าจะไปยังไงดี มีวิธีการเดินเท้าคือ ยี่สิบสอง นาที รถเมล์ก็พอๆกัน ดังนั้น สู้ไหมคะ นี่เดินไกลกว่าทั้งเดือนรวมกันแล้วอะ เทรนเนอร์ต้องภูมิใจ แต่วาติกันนี่อยากไปมาก ยังไงก็ต้องสู้ค่ะ พิซซ่าก็ยังไม่ได้กินอ่ะ มาถึงโรม เออ เมืองเขาก็น่ารักดีนะ คือแบบ มันก็มีแต่นักท่องเที่ยวอะเนาะ อากาศก็คือร้อนระอุบอกเลย แต่ถ่ายรูปแล้วสวยมาก น้ำพุพระมหาเทวีเจ้าก็คือเยอะนะ คนเยอะเยอะแต่ก็สวยดี โอ้ย เหนื่อยจังเลย แต่ยังไงก็ต้องไปนะวาติกันน่ะ สุดยอดมากทุกคน ถ้าใครมาที่นี่ก็คือต้องเตรียมรองเท้าแบบ รองเท้าดีๆมาเลยนะ เพราะคือการเดินแบบทดสอบพื้นรองเท้ามาก ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินไปวาติกันกันนะ กินให้หมดก่อน หอบมาก ยังหนุ่มยังแน่นก็รีบๆมากันนะ ไปเรื่อยไปเปื่อยมากทุกคน วอล์กเนี้ย ไม่รู้มีคนดูหรือเปล่านะ เดี๋ยวรีบกินก่อน เดี๋ยวไปวาติกันกันจ้ะ มาแล้วจ้าทุกคน เลิกเดินก่อนนะ พอดีมันมีรถบัสก็เลย ลอง นั่งรถบัสมาน่ะ เย้ นั่งรถมาลงสถานีแล้วก็เดินต่อเข้าไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะจ๊ะ โอ้ยฉันตื่นเต้น ฉันชอบมากเลยอ่ะ มีร้านรวง ใกล้ถึงแล้วทุกคน เพลงขึ้นค่ะ I will follow him ทุกคนเคยดูป่ะชีชกวยอ่ะ ไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่าอินไปกันแล้ว พาเด็กๆเขาเรียนคอนแวนต์ไง ซิสเตอร์เขาก็เคยเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับวาติกันนะเนาะ ว่าเป็นที่ที่พระสันตะปาปาอยู่ แล้วก็มีจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์สต่างๆ รู้แค่นี้แหละทุกคน อย่างอื่นไม่รู้แล้ว นะ ร้อนมากแม่ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี ค่ะเดินตามเขาไปนะคะ เดี๋ยวขอเดินก่อนนะ เราถึงแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ ตุ้ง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  เวียนหัวไหม เวียนแหละ เวียนเหมือนกัน นี่จ้า อะไรอยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวขอเปิด Google Map ก่อน นี่มันในทีวีหรือเปล่าที่โป๊ปออกมา เดี๋ยวลองดูซิว่ามันมีอะไรให้เราดูบ้างที่นี่ เห็นเขามารองน้ำกันอะ มันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า ต้องสักหน่อยแล้วเรา บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่วาติกัน ดื่มแล้วน่าจะโชคดี โอ้โห นี่คือแถวเซนต์ปีเตอร์สเหรอ ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคน ร้อนมาก หมดแรงเข้าเลย คิวยาวมากค่ะ ร้อนมากแม่ เดี๋ยวจะขอยอมแพ้มันตรงนี้ ต่อแถวเป็นชั่วโมงนะคะทุกคน ยาวมาก คุณพระคุณเจ้า แต่แถวมันก็ขยับเรื่อยๆแหละ โอ้ย สาธุบุญ พระสันตะปาปาค่ะ เข้ามาแล้วนะ แต่ว่ายังไม่รู้ข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ดูเขาให้ถ่ายรูปอะไรได้ไหม เดี๋ยวยังไงจะ เก็บบรรยากาศมานะคะ หมดแรงมากแม่ แต่ก็อึ้งตะลึงในความ งามและสถาปัตยกรรมของมันนะ สวยมากดูดิ ไป เดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ดูกันนะคะทุกคน อลังการมากทุกคน คือแบบ คุ้มค่ากับการต่อแถวเป็นชั่วโมงมาก นี่ น่าจะมิสซาหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่เป็นน่าจะเป็นตู้ไถ่บาปทุกคน คือแบบ ทุกอย่างมัน over expectation มาก เต็มไปด้วยแบบ ศรัทธาแบบ มันสวยมากเลยอ่ะ มันมีทั้งสถาปัตยกรรม มีทั้งแบบ มันคือผลงานศิลปะ ทุกอย่าง เราอาจจะพูดไม่รู้เรื่องเลยนะทุกคน เพราะแบบ ตื่นเต้น โอ้ทุกคนมันอลังการมากเลยอะเราชอบจัง อยากกลับไปเรียน ศาสนาตอนอยู่มัธยมเอ้ยประถมเลย ใครชอบอะไรแบบนี้เดินแล้วอินมากเลยนะเนี่ย ถึงจะไม่รู้อะไรก็เถอะ เพราะไม่รู้จริงๆจ้ะ ไป ไปดูต่อ ไม่รู้ว่ามีอะไรให้ดูอีกบ้าง คนก็ไม่ค่อยเยอะนะ มาเข้ามาเข้าตอนบ่าย อืม คุณพ่อ คุณพ่อคุณพ่อ เดี๋ยวไม่รู้จะไปไหนต่อนะ ติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ เย้ทุกคน สุดท้ายก็ออกมาแล้วนะคะ ความยิ่งใหญ่อลังการของโบสถ์ก็คือแบบจึ้งมากไม่ไหว เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำแล้วก็ขึ้น เมโทรกลับโรงแรมอาบน้ำสักหน่อยแล้วก็ไปกินข้าวแล้ว ขอปิดฉากวาติกันไว้ที่ตรงนี้นะคะ สรุปแล้วประทับใจมาก ทุกอย่างสวยงามสมกับการรอคอยนะคะ หวังว่า ฟุตที่เก็บมาฝากทุกคนจะได้เห็นอะไรบ้างเนาะ มาคนเดียวก็เงี้ยแหละทุกคน กล้องสั่นปวดหัวก็หยิบยาดมมาดมแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย No, thank you. No, no water, please. บ๊ายบายทุกคน.